ผู้เนบก็ปลอมตาแก่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็ดผู้ช่วยสารวัตรนายกเทศมนตรีได้ปลอมการแต่งกายจิตอาสาประทานจุดจิตอาสาประทานเจอต้นสีเหลืองประชาชนจุดรูปภาพจุดรูปภาพต้นสีเหลืองเริ่มตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายอำเภอเมืองพัทลุงนางซาส้นอดงทรงส้มพันธ์เป็นประธานนะครับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมอันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมเนี้ยนายวาทิตไปสั้นสิ้นนะครับนายวาทิตไปสั้นสิ้น นี่นายวาทิตประจันชิ้นเนี่ยประธานชมรมชมรมนี้ก็เรียกว่าชมรมก้าวหน้าแบ่งปันชมรมก้าวหน้าแบ่งปันได้ตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจโดยสมาชิกได้รวมกันสมทบทุนเดือนละหนึ่งร้อยบาทหรือตามกำลังศรัทธาเพื่อนำเพิ่นไปจัดซื้อข้าวสารอาหารเองและก็สิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันมูลค่าหนึ่งร้อยหนึ่งพันบาทเงินสดหนึ่งพันบาทเดือนละจำนวนสามทุนครับตามความเหมาะสมพร้อมมอบข้าวสารให้กับบุคคลที่เคยได้รับการช่วยเหลือมาแล้วคนละสิบกิโลกรัมต่อเดือนเริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นมาในขณะนี้นะครับ ชมรมก้าวหน้าแบ่งปันมีสมาชิกจำนวนสองร้อยยี่สิบคนใครที่มีความสนใจจะสมัครเป็นสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับสมัครที่นายวาติดไปสั้นสิ้นในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทางชมรมก้าวหน้าแบ่งปันนะครับจะมอบนะครับจะมอบข้าวสารอาหารเองให้กับ บุคจำนวนสองทุนครับได้แก่นายอำนวยสกุลวงศ์ชุมชนนิโครธารามคลองน้ำไส้ ผู้นำเสนอนางกัญญานางกัญญาพรรัชบุตรนางประจวบนารีว่านดีกับชุมชนบ้านปัตนาผู้นำเสนอนายสุวัสดิ์บุญปลองสิ่งของที่จะบอกเป็นข้าวสารอาหารเองสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันมูลค่า หนึ่งพัน บาทพร้อมเงินสด หนึ่งพัน บาทมอบข้าวสารให้กับบุคคลที่เคยได้รับการช่วยเหลือมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายนจำนวนสามสิบห้าคนคนละสิบกิโลกรัมอารมณ์เป็นนั่นแหละก็ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ บาทนี่กองทุนนี้เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ลำบากเสียจ้านะครับลำบากเสียจ้าเป็นการช่วยเหลือเป็นการส่งเคราะห์ชมรมนี้ก็จะสมัครกระเดียนเชิญนะครับสมัครประธานชมรมนายว่าติดไปสั้นสิ้นประธานชมรมนายมานีเป็นน้อยรองประธานชมรมนายโสพลจันตราเตปรองประธานชมรมนายสมไม้โนเจริญรองประธานชมรมนอกจากนั้นแล้วมีคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการป้องคอยประชาสัมพันธ์ในวันต่อไปอาสาบอันนี้เลขานุการในนายสุวัสดิ์บุญปลองหรือว่าครูปืนโรงเรียนวัดนิโครธารามเทศบาลนิโครธารามเนี่ยเป็นเลขานุการชมรมนางกัญญารัตนานุกุลผู้ช่วยเลขานุการชมรมนะครับอันนี้วันนี้นะครับสถานีวิทยุกระจาย